สวัสดีครับช่องซะป๊ะซะเป้ดนะครับ วันนี้เราจะมาถ่าย EP2 เกี่ยวกับกบเนาะกบที่ผมเลี้ยงธรรมชาตินะครับ วันนั้นที่เราถ่ายกันนะครับ ที่เราขายไป อันนั้นที่เราขายไปมีแต่ หลังคาเนาะตัวหลังคาสแลมทีนี้ <coughs> ปัญหาที่เกิดนะครับ ที่เราคุยกันว่าเดี๋ยวเราทำเป็น EP ให้กันดู ก็คือปัญหาที่เกิดพอกบเยอะนะครับพอกบเยอะ ตัวนี้ถ้าคนเข้ามาใหม่ไม่รู้เนาะลงไป300ตัวนะครับหลังจากที่มันหมดไปแล้วนะครับ ทีนี้ตอนนั้นผมทำเฉพาะสแลมนะครับ พอกบมันเยอะ มันก็จะดึงดูดพวกนกเขาแมวนกคนพูดนะครับ นกกระปูดนะครับ มานะครับก็นกพวกนกกินหอยกินปลากินกบเงี้ยครับมาก็เลยทำให้ มีปัญหาว่า ต้นไม้ใหญ่ข้างหลัง ก็จะมีนกเริ่มมาจับ นะครับ ก็คือเขาจะมากินกบลูกกบตัวเล็กเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็เลยทำการนี่นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้เป็นตะข่ายนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ตะข่ายล้อมคือข้างล่างเป็นตัวสแลมอยู่แล้วนะครับ สูงประมาณ1.20 เมตรนะครับ แล้วก็ฝังดินไปประมาณ80นะครับ <coughs> ฝังไม่ได้ฝังลงไปเลยนะครับ งอแล้วก็ถมนะครับ แต่ส่วนไอตัวรอบๆนะครับ ตอนนี้มีตะข่ายรอบหมดแล้ว ก็คือนกไม่สามารถ เข้าไปได้ละ อันนี้คือปัญหาที่หนึ่งนะครับที่แก้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นะครับ ขออนุญาตเปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับ ใช้ลวดล็อกไว้นะครับ เพราะว่าบ่อกบอยู่ข้างบ้านนะครับ ไม่ได้อยู่ในป่าหรืออะไรนะครับ มันก็เลย ไม่ได้ล็อกแน่นหนานะครับ ไม่มีใครมานะครับ อยู่ในบ้าน ทีนี้เราจะมาให้อาหารน้องกัน นะครับ จะมาดูไปพร้อมๆกัน นะครับ ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ก็คือ <coughs> พอนะครับกบมันเยอะใช่ไหมครับ มันให้อาหารเยอะนะครับ เรื่องน้ำนะครับ น้ำเราก็จะดูเรื่องน้ำว่าไม่ให้เขามีกลิ่นก็คือหนึ่งก็คือ เพิ่มน้ำนะครับ ผมก็ดูดน้ำจากบ่อปลามานะครับ เป็นไดโอดูดมาใส่วันละครั้งนะครับ แล้วก็ มีใส่ EM นะครับ บางส่วนเนาะลงในน้ำ นี่เรามาดูกัน เรามาดูเขากินอาหารกันนะครับ ไปพร้อมๆกัน อันนี้เป็นบ่อกบธรรมชาติข้างบ้านนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูนี่ครับบรรยากาศทำเลดูต้น มะหากรากไม้ <coughs> นี่นะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามหน่อยนะครับ ทำสารพัดอย่างเลยนะครับรอบบ้านนี่น้องๆมาแล้วโดดลงน้ำแล้ว เขาจะมากินอาหารนะครับผม ก็จะเป็น นี่นะครับเดี๋ยวเขาก็ลงมาแล้ว ตอนนี้คือเขา ขึ้นเล่นอยู่บนฝั่งนะครับมีหน่อไม้หวาน ไม่ต้องต้มกินดิบได้เลย นะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะมีร่องผมทำร่องมาหากัน บางจุดบางส่วนก็อยู่ในร่อง บางส่วนก็อยู่นู่นนะครับ <coughs> คืออาหารก็คือผมให้เป็นเช้าเย็นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเพนบรรยากาศรอบ ในรอบบ่อให้ดูเนาะเป็นบ่อกบ นะครับ กบเขาก็จะไม่มีกลิ่นนะครับเวลากินก็จะอร่อยนะครับเพราะว่าเราทำระบบนิเวศนะครับช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็จะ มาอยู่ในเนี่ยครับอยู่ในรูในไม้ในหญ้านู่นครับอยู่ฝั่งมันเต็มเลยนะครับเห็นไหมตัว 2-3 นิ้ว เนี่ยแล้วก็ใต้หน่อไม้ เต็มเลยอยู่ในรู ก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวดูเขาลงกินอาหารกันนะครับ นี่ครับนี่ครับมี ตะไคร้มีผักนานาชนิดนะครับวันนี้ลองกองนะครับสวยไหมครับผมนอกเรียงนิดนึงนะครับ ก็มาก็ติดตามด้วยนะครับผมทำหลายอย่างนะครับ มีเพาะต้นทุเรียนต้นกล้าขายด้วยนะครับลองกองก็ ที่สวนนะครับปีที่แล้วได้20กว่าตันนะครับปีนี้น่าจะไม่เยอะแต่ ก็จะเพาะกล้าขายอีกนะครับเพราะว่าชุดของปีที่แล้วหมดไปแล้วนะครับผมลองไอ้กระสวนกล้าลองกองนะครับผม นี่นะครับโอ้โหนี่ก็โตไวเหลือเกินมะละกอตีอยู่กับ กิมจูนะครับนู่นลูกเต็มเลยกิมจูนู่น พามาดูบ่อกบนะครับทำไมถึงได้ กิมจูกับไอ้อะไรนะไอ้ฮอลแลนด์ไอ้ลองกองก็คือพวกนี้เขาอยู่ในบ่อกบนะครับผมก็มันก็นอกเรื่องไม่ไกลนะครับผม เนี่ยปัญหาอย่างก็คือน้ำนะครับเรื่องน้ำ อย่างถ้าไม่ดูแลเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นนะครับอย่างของผมก็จะเติมน้ำเนาะแล้วก็ ใส่ EM ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ให้อาหารมากจนเกินไป ตอนเขากินเนี่ยผมก็จะยืนดูเนาะว่า โอเคไหมมันพอไหมมันหมดไหมมันเหลือไหมอย่างเงี้ย นู่นครับบางตัวก็ไม่ลงมากินเลยอยู่นู่นอยู่ใต้ต้นหน่อไม้นู่นหน่อไม้บงหวาน5 นาที น่าจะ อะไรนะมัน ที่เขาปลูกกัน มันมีหลายชื่อเหลือเกินนะครับใน YouTube ในเนี่ย แล้วบ้านผมเรียกหน่อไม้หวานนะครับมันจะหวานมากเลยนะหักแล้วกินดิบได้เลยนะครับถ้าต้มไม่เกิน5 นาที นี่ครับกิน กินอาหารกันอย่างเมามัน อันนี้ให้เขาขึ้นเล่นนะครับ ไม้นะครับใช้ไม้ ตัวนี้เป็นไม้ เศษไม้พังๆเก่าๆแถวบ้านนะครับเอามาตอกแล้วก็ทำหานซะ3 4 3อันแล้วก็ตอกไว้นะครับ แล้วก็เอาขวดน้ำอัดลมนะครับมัดไว้อย่างที่เห็นนะครับ ประมาณ 6-7 ขวด ทีนี้เขาก็ลอยนะครับ เพราะน้ำอัดลมเราเป็นขวดเปล่านะครับ ทีนี้เราใส่ฝั่งละ2เนี่ยมัน6มันก็สมดุลมันก็ลอยได้ปกตินะ นั่นนะครับ แม่ลงมากินอาหารกันเพียบเลย ตัวก็ใหญ่แล้วนะครับผม โอ้ดีไม่ใช่น้อยแล้วเห็นไหมครับผมเลี้ยงได้อยู่น่าจะ15 วันถึง 20 วันแล้วครับ EP 2 นี่เนาะเพราะว่าผมซื้อมามันตัว 3 บาทนะครับตอนนี้ซื้อมานะครับมีคนคอมเมนต์ถามนะครับว่า ลูกกบซื้อมาหรือเพาะเองก็คือผมเพิ่งเลี้ยงได้2ชุดเองนะครับ 2-3 ชุดเองผมยัง ไม่ได้ฝึกในการเพาะนะครับพอดีผมเลี้ยงขายมันก็หมดเลยแล้วก็มันเป็นบ่อดินนะครับมันอร่อยเนาะคนเขาก็ซื้อไปกินหมดผมก็ยังไม่ได้เพาะเลยผมก็ซื้อลูกเข้ามา แต่ว่าผมเลี้ยงแบบธรรมชาติอย่างที่เห็นนี่แหละครับ กบมันก็เลย ค่อนข้างจะ ไม่เท้าเปื่อยไม่ดำไม่แช่น้ำหรือว่า ไม่แบบเลี้ยงในบ่อปูนนะครับประมาณนั้นอันนี้เราเลี้ยงเหมือนอยู่ในนาข้าวเลยถ้าที่เห็นนี่ไม่ใช่ต้นข้าวนะครับเป็นหญ้าแฝกนะครับ ไว้กันมันถล่ม โน่นอยู่ในวงรถก็มีเห็นโดดอยู่ตุ้งนุ่งนุ่งนุ่งนะครับมันก็จะ ดูดีครับรอบบ่อบรรยากาศธรรมชาติว่าน่าอยู่น่ากินขนาดไหน นี่ ก็บ่อประมาณ8 คูณ 8นะครับถ้าคำนวณออกมาเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วเพราะว่ามันเป็นวงรีเนาะ ดูด้วยตาแล้วอยู่ประมาณ8 คูณ 8แล้วตอนนี้ปล่อยอยู่300ตัว แล้วอย่างที่บอกนะครับของผมมีข้างล่างมีสแลมของกังงูเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็อาจจะได้นะครับแต่ว่าเราก็มีเตรียมฉมวกเตรียมไว้แล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ามาหรอกเพราะว่า มันงูมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับที่เยอะคือนกนะครับแต่ว่า นะครับเห็นไหมครับผมใส่ข่ายหมดแล้วอ้อมเลยนะครับนี่ข่าย ก็คือตอนนี้นกก็ ไม่บินมาเกาะแล้วนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าเขาเข้าไม่ได้นะครับพอมาแล้วเขาก็เข้าไม่ได้สักตัวเลย เพราะว่ารูค่อนข้างจะ ประมาณนี้ครับ ไม่มีนก <laughs> อะไรที่ว่ากินกบตัวขนาดนี้เข้าได้นะครับเขาก็รู้ว่าเข้ามาแล้วเขาไม่สามารถเข้าได้ เขาก็ไม่สนนะครับ แต่เขาก็คงได้กินอยู่แล้วเพราะว่า กินกบกินพวกนี้สัตว์เขารู้กันนะครับ โอเค วันนี้พามาเยี่ยมชมดูน้องๆกิน อาหารเนาะแล้วก็เรื่องดูแลน้ำนะครับ ไม่ให้เขาเน่าเสียไม่ให้มีกลิ่นเหม็น แล้วก็ การ ดูแลพวกนกพวกอะไรนะครับ แล้วก็การดูอาหารว่ามันหมดไหมมันเยอะไปไหมอะไรเงี้ยก็จะยืนดูเขากินอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็ของผมให้เป็นเช้าเย็น โอเคนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับฝากติดตามหน่อยเนาะเดี๋ยวก็จะอัพให้ดูเป็น EP เพราะว่าเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะดูช่วงระยะเวลาวันปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างของผมเอามา 300 ตัวรู้สึกว่ามันน่าจะไม่แข็งแรงจากในถุงนะครับ ตายไปแค่ตัวเดียวนะครับ มีตายแค่ตัวเดียวนะครับ 300 ตัว แล้วก็นกก็ไม่ทันได้กินเพราะว่าตอนเอามาใหม่พ่อนั่งเฝ้าอยู่นะครับ 2-3 วันเลย แล้วก็เห็นสถานการณ์ไม่ดีก็เอา ตาข่ายมาคุมกันเลย เพราะฉะนั้นก็นกก็ยังไม่ได้กินนะครับ แล้วก็ที่ตายไปที่เจอซากของเขาที่เขาลอยน้ำวันที่มาวันแรกครับ อาจจะออกซิเจนไม่พอหรือทับกันในถุง ก็มีตายไปตัวหนึ่ง สรุปแล้วก็ยังเหลือค่อนข้าง คือเกิน 90% นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาอีก 10 ถึง 15 วันตั้งแต่เอามาก็ไม่มีตายเลยนะครับผม ก็ติดตามไว้นะครับ หรือว่าอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ หรือว่าจะแอดไปที่ Facebook อันนั้นก็ได้นะครับ ที่โพสต์ลงในกลุ่มนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ